ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงกันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงมาโน่โผล่ชมเกมที่เวียดนามท่ามกลางข่าวลือเตรียมที่จะคุมคองอันนะโดยกันนี้สื่อในประเทศเวียดนามจับภาพมาโน่โปรกิ้งหลังโผล่ชมเกมฟุตบอลคู่หนึ่งในศึกวีลีกท่ามกลางข่าวลือเวียดอาเตรียมจะย้ายไปคุมทีมคองอันฮานอย เอฟ ซี หลังจากที่โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประกาศลาออกแบบฟ้าผ่าจากการคุมสโมสรของอันยาอาของอันฮานอย เอฟ ซี ทำให้ทีมต้องหากุนซือใหม่และคนที่เข้ามาเป็นตัวเต็งก็คือมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยโดยล่าสุดเจ้าตัวโดนสื่อเวียดนามจับภาพได้ระหว่างนั่งชมเกมฟุตบอลคู่หนึ่งนะฮะในศึกวีลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศเวียดนามโดยมาโน่โปรกิ้งก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับด้านของอันฮานอย เอฟ ซี ที่ต้องการกุนซือคนใหม่ซึ่งสื่อหลายเจ้าในประเทศเวียดนามก็ได้ออกมารายงานข่าวทั้งสองได้มีการเริ่มเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกันไปแล้วก่อนที่อดีตกุนซือทีมชาติไทยจะโดนจับภาพได้ในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของมาโน่โปรกิ้งเองเคยผ่านประสบการณ์ในการทำงานกับทางลีกเวียดนามกับทางด้านของโฮจิมินห์ซิตี้ในระหว่างช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะส่วนผลงานชิ้นโบแดงในครั้งนี้ก็เคยพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนคัพได้ถึง สอง สมัยในครั้งนี้ติดต่อกันเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง หก ตัวเลือกแทนที่นิโคลัส มิเคลสันช่วยทีมชาติไทยในการลุยคัดบอลโลกในครั้งนี้โดยการบาดเจ็บเอ็นเข่าข้างขวาฉีกของทางนิโคลัส มิเคลสันถือเป็นข่าวร้ายสำหรับทางทีมชาติไทยเพราะจะหมดสิทธิ์ใช้งานฟูลแบ็กเชื้อสายนอร์เวย์แน่นอนอยู่แล้วในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับจีนและก็สิงคโปร์มาแล้วจึงขอคัดบรรดาผู้เล่นฝั่งขวาที่มีโอกาสจะมาแทนที่กองหลังจากด้านของโอบีโอเนเซ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหน่อยนะฮะว่าจะมีใครกันบ้างเริ่มไปที่ทิสตองโดโดยการนี้ทางด้านของสโมสรเมืองทองอายุ สามสิบเอ็ด ปี โดยสถิติทีมชาติ ห้าสิบเอ็ด นัดยิงไปศูนย์ประตูหากเทียบประสบการณ์ในนามทีมชาติโดเนี่ยมีภาษีดีกว่าทุกคนกับการรับใช้ทัพช้างศึกมาแล้วมากถึง ห้าสิบเอ็ด นัดและมาตรฐานของหมอนี่ก็ค่อนข้างจะสูงซะด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเกมป้องกันที่ทำได้ดีโดดเด่นจะต้องจองสัมปทานมาอย่างยาวนานในครั้งนี้อย่างไรก็ตามการที่เขาคนนี้ได้เข้าไร้สังกัดไปนานราวหกเดือนทำให้เจ้าตัวหลุดวงโคจรจากทำเนียบอยู่สักพักใหญ่แต่พอกลับมาเล่นให้กับเมืองทองที่พี่แกก็ยังรักษาฟอร์มได้ดีอยู่เช่นเดิมแม้จะมีจุดด้อยในเรื่องของลูกครอสจากด้านข้างทว่าโดยรวมแล้วถือว่ามีโอกาสสูงมากที่ทางด้านของมาซาอิชิอิจะเรียกแนวรับวัยสิบปีรายนี้สู่ทีมอีกหน ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นสุพนัทบริรัตน์โดยจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี อายุ สามสิบ ปี สถิตินะฮะผม ยี่สิบ นัดกับอีกหนึ่งประตู แม้ว่าจะเพิ่งมาติดทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา สุพนัทเองก็แทบจะจองพื้นที่ในทัพช้างศึกได้อยู่ตลอดเวลา เพราะไม่ว่าจะยุคอเล็กซานเดอร์โปรกิงหรือทางด้านของมาสดาอิชิอิยังไงก็มีชื่อของเขาติดมาด้วยอยู่เสมอ จุดเด่นของบอนนี่นะฮะคือจินตนาการในการเล่นเกมรุกที่ล้ำเลิศ พ่วงด้วยพละกำลังที่วิ่งไม่มีหมด เกมรับอาจจะไม่โดดเด่น แต่เมื่อไรก็ตามที่เติมไปสุดเส้น เขาคนนี้มักจะสร้างประโยชน์ให้กับทางทีมได้บ่อยครั้งในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สามนะผมก็จะเป็นทางด้านของนฤบดินทร์วีระวัฒนโดดมนะฮะ โดยสโมสรบุรีรัมย์อายุ ยี่สิบเก้า ปี สถิตินะครับผม สามสิบเจ็ด นัดกับอีกหนึ่งประตู โดยกัปตันบุรีรัมย์คนนี้คือหนึ่งนักเตะที่มีผลงานคงเส้นคงวามากที่สุดแล้ว ซึ่งพี่แกก็รักษามาตรฐานของตนเองมานานซะด้วยนะฮะ แม้จะมีช่วงที่ฝืดๆอยู่บ้างในช่วงที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ทว่าโดยรวมแล้วยังเป็นผู้เล่นที่อยู่ในฟอร์มระดับสูงอยู่เสมอ อีกทั้งบอกได้เลยนะว่ามาซาอิชิอิเองก็รู้ซึ้งถึงความเก่งกาจเป็นอย่างดี เพราะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่นำทัพปราสาทสายฟ้าคว้าแชมป์นฤบดินทร์คือฟันเฟืองสำคัญกับการทำไปมากถึง แปด แอสซิสต์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามการที่แบ็คขวาในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ไม่ได้เล่นกับทางทีมชาติไทยเกือบจะสองปีแล้ว ผลสุดท้ายก็คือเกมเสมอมาเลเซีย หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสอง ทำให้งานนี้ การคัมแบ็กสู่ทัพช้างศึกคงต้องใช้เวลาปรับจูนมากพอสมควร แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คงยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่เช่นเคยในครั้งนี้นะ คนต่อมาก็จะเป็นนิติพงษ์เสรานนท์คนที่สี่จากสโมสรแบงคอกอายุ สามสิบ ปี สถิติทีมชาติ หก นัดกับ ศูนย์ ประตู จริงๆแล้วบอนนี่ถือเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งกาจที่สุดของสยามประเทศ กับฟอร์มการเล่นที่ใช้ลายในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะว่าว่าจะเกมรับหรือว่าเกมรุก นิติพงษ์เองก็ยังคงสร้างความเชื่อมั่นให้กับเพื่อนรอบกายได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามด้วยความที่ทีมชาติไทย อุดมไปด้วยนักเตะตำแหน่งนี้มากมาย ทำให้สถิติในการติดทัพช้างศึกของเขาน้อยมากเลยครับ แต่ถึงกระนั้นฟูลแบ็กจากทางด้านของแบงคอกก็ยังเป็นคนอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากอีกหนึ่งราย ต่อมาอันดับที่ห้าก็จะเป็นสันติภาพจันง่อม โดยจากสโมสร บี จี ปทุม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากสถิตินะครับผม ทีมชาติ สาม นัด ศูนย์ ประตู โดยเจ้าของ สี่ แอสซิสต์ในไทยลีก สองพันยี่สิบสาม เป็นรองเพียงแค่เฟรดดี้ อัลวาเรส ชนาธิปสงกรสิน และก็สารัชอยู่เย็น เพียง สาม คนในทีม บวกด้วยความสม่ำเสมอในการเล่น ทำให้ชื่อชั้นของสันติภาพมักจะโผล่มาอยู่ในลิสต์นะฮะ ทัพช้างศึกเป็นประจำ โดยกองหลังชาวสุรินทร์มีจุดเด่นที่เกมรับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะปราดเปรียว หรือว่าจะแข็งแกร่งเพียงไหน เขาก็เอาได้อย่างอยู่หมัดได้เสมอ เพราะไม่ว่าด้วยวิธีการใด หมอนี่พร้อมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะหยุดไม่ให้แนวรุกฝั่งตรงข้าม ผ่านตนเองไปได้อย่างง่ายดายในครั้งนี้ และคนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่หกนะฮะ ธนเศรษฐ์สุจริต โดยจากสโมสรตราด เอฟ ซี อายุ ยี่สิบเก้า ปี โดยงานนี้บอกได้เลยนะว่าสถิติไม่เคยติดทีมชาติ แม้ว่าทางตลาดต้นสังกัดของธนเศรษฐ์จะหล่นไปไทยลีกสองเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วทว่าฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่เฉิดฉายเกินใครในทีม ซึ่งนั่นเองน่าจะทำให้ซีซั่นหน้า คงจะมีสโมสรที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอสัญญางามๆ เพื่อดึงดูดเจ้าของ เจ็ด แอสซิสต์มากที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก และมากที่สุดสำหรับทางผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวานำไปร่วมทัพซึ่งอดีตนักเตะเยาวชนของชลบุรี เอฟ ซี อาจจะยังไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติไทย แต่ผลงานของเขานั้นถือว่าน่าพอใจไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะเรื่องของการเติมเกมบุกที่น่าจะเพิ่มมิติให้กับทัพช้างศึกได้ไม่ยากนะครับ ขึ้นอยู่ที่มาสดาอิชิจะลองเรียกหมอนี่หรือเปล่าเท่านั้นเองในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาดามแป้งร่วมรับชมพร้อมกับมอบถ้วยฟุตบอลนัดพิเศษในฟีฟ่าคองเกรส โดยมาดามแป้งร่วมรับชมฟุตบอลนัดพิเศษในงานฟีฟ่าคองเกรสที่เต็มไปด้วยเหล่าตำนานนักฟุตบอลชื่อดังร่วมฟาดแข้งพร้อมให้เกียรติมอบถ้วยให้กับทีมแชมป์ซึ่งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมร่วมให้กำลังใจและก็ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะฮะฟีฟ่าคองเกรสเดโกเรชั่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่จานนี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่านำทัพอดีตฟีฟ่าร่วมแข่งขันกับผู้นำองค์กรลูกหนังหกทวีปและก็ทีมสโมสมาคมกีฬาฟุตบอลณสนามราชกีฬาสโมสรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของงานฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ เจ็ดสิบสี่สำหรับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษมี แปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยทีมไทย เอฟ เอ ทีมสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าทีมสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ทีมสมาคมฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าทีมสมาพันธ์ฟุตบอลโอซีเนียทีมสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งแอฟริกาสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้และก็ทีมสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาเหนืออเมริกากลางและก็แคริบเบียนก่อนที่แชมป์จะตกเป็นของทีมฟีฟ่าที่ชนะทีมยูฟ่าไป สองต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศสำหรับทางด้านของอดีตตำนานนักเตะชื่อดังที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะมีอาทิเช่นคาฟูอดีตกัปตันทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ดาวิดเทรเซเก้อดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และก็ยูโร สองพัน ฮวนเซบาสเตียนไอรอนอดีตกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาเกรเบโตซิวาอดีตกองกลางทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง และก็โคปาอเมริกา สองพันเจ็ด โรซาน่าอดีตแบ็กซ้ายฟุตบอลหญิงทีมชาติบราซิล ฮิสโต สไตคอฟอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียและก็เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ มิคาเอล ซิเวสอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส เจสสิก้า อูฮาราอดีตกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติฝรั่งเศส คริสเตยอง กอมอัมเบ้อดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี หนึ่งเก้า เก้าแปด และก็ยูโร สองพันสอง เรนาต้า รินกอร์ อดีตกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติเยอรมนี ชุดแชมป์โลกปี สองพันสาม แฟร์บิเบร อารูซิส อดีตกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติเยอรมนี อัญญา มิลสเทค อดีตกองหน้าฟุตบอลหญิงเยอรมนีชุดแชมป์โลกปี สองพันเจ็ด อาเรซันโด อัลโตเบรี อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกปี หนึ่งเก้าแปดสอง เอสเตบัน อันส์บีอันโซ อดีตกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา อีบัน คอนโตบา อดีตกองหลังทีมชาติโคลัมเบียชุดแชมป์โคปาอเมริกาปี สองพันหนึ่ง แล้วก็ดีต้าอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล ชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทย ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายบ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ